อีหลีติ <laughs> มา มาแม่มา อืม มาอี มา มาโอ้โหไปหมดแล้ว
โอ้
เออ เออ
นิสัยบ่ดีโห
เออ เออเออเออโอ้โห มา
แม่เพิ่นหวงนะน่ะ ไอแลนมาหยังพี่พี่แลนมาหาบี
มา มาแม่ มาแม่
เธอเห็นไดโนเสาร์ไหมเพชรน่ะ
มาแม่
นั่นเห็นไดโนเสาร์บ่น่ะ นั่น
มันญาติไดโนเสาร์เลยเนี่ย
คิดลองเห็นไดโนเสาร์ใส่กันนะ
<laughs>
<laughs>
มันญาติไดโนเสาร์เลยเออเออเออ
อืม อืมโอ้ยผู้ใดยอมผู้ใดเอา อันไหนยืนหล่อเร็วๆ
ตึ้ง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 
เหยียบ
โอ้โห
พอแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง จะไม่หยอกมากหยอกคัก เบิ่ง เพิ่นหูจักเฮ็ดบ่เจ็บเด้ หน่อยหน่อยแล้ว
มา มามาแม่ มา
เออไปเลย
เออ ยก